ยิ่งนานวันยิ่งหวาน ส่อง เจ็ด อันดับคู่รักแห่งวงการบันเทิง ต้นรักสุกงอม คนรอชมงานวิวาห์มากที่สุด แต่ละคู่แข่งกันหวานผ่านโซเชียลให้เห็นบ่อยมากๆ บางคู่กำลังจะเปลี่ยนสถานะมาใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ในขณะที่บางคู่ก็มีแอบลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่จะมีคู่ไหนที่คนคาดหวังถึงงานวิวาห์มากที่สุดมาชมกันค่ะ อันดับ เจ็ด เจเจต้าเหนิง คู่รักฮอร์โมน คบกันนานจนวิกิพีเดียต้องระบุสถานะว่าคู่ชีวิต บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่หลายคนอิจฉามากๆ สำหรับเจเจและต้าเหนิง ที่ล่าสุดทั้งสองคนคบหาดูใจกันมาได้ เจ็ด ปีเต็ม แถมฝ่ายชายยังคลั่งรักมากขึ้นเรื่อยๆ ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้มาเสมอ รวมไปถึงคำถามจากทุกคนที่ว่าจะแต่งกันเมื่อไหร่ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงาน เพราะว่าโฟกัสกับงานและสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แต่ดูก็รู้ว่าคู่นี้เขายังรักกันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ซึ่งงานวิวาห์จะมาเมื่อไหร่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีละจ้า อันดับ หก โบเมลดา อาเล็กธีรเดช คู่รักสายอารมณ์ดีที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ขยันสร้างโมเมนต์หวานๆออกมาเสิร์ฟให้ชาวเน็ตใจฟูอยู่เรื่อย หลังจากที่ทั้งสองคนได้เริ่มเปิดตัวและคบหาดูใจกันมาจนถึงตอนนี้ได้ สอง ปี ทางหนุ่มอาเล็กได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการคบหากับโบเมลดา ยอมรับในนิสัยรวมถึงไลฟ์สไตล์ของกันและกันได้เป็นอย่างดี จนถึงขนาดที่อาเล็กได้ออกมาพูดเองเลยนะคะว่าเจ้าสาวในอนาคตเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องคนนี้แน่นอน อันดับ ห้า โตโน่ภาคิน นิชาณัฐนิชา เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์แบบพี่น้อง และค่อยๆเริ่มจากความสัมพันธ์มาเป็นคนที่พิเศษของกันและกัน แถมยังได้ปล่อยภาพโมเมนต์หวานๆออกมาให้คนในโซเชียลเห็นกันอยู่เรื่อยๆ กระทั่งปัจจุบันทั้งคู่เองก็คบหาดูใจกันมาได้ เจ็ด ปี โดยโตโน่ได้เดินสายควงนิชาไปเป็นแขกรับเชิญในงานแต่งคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง จนโดนชาวเน็ตแซวมาอยู่เรื่อยๆว่าจะถึงทีตัวเองเมื่อไหร่หนอ ซึ่งทั้งคู่ก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไม่มี plan ที่จะแต่งงานกันเร็วๆนี้ ถึงจะยังไม่แต่งแต่ความหวานไม่เคยลดลงอย่างแน่นอน อันดับ สี่ จันจิ มาริโอ คู่รักมาราธอนที่หลายคนจับตามากที่สุด หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้ เก้า ปีเต็มแล้ว ทำให้เริ่มมีใครหลายๆคนเริ่มถามถึงเรื่องแต่งงาน ว่าทั้งคู่พร้อมแต่งกันเมื่อไหร่ ทางหนุ่มมาริโอเองก็เผยว่ามี plan แน่นอน แต่ขอรอเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ เอ หรือนี่จะเป็นการบอกนัยๆหรือเปล่าว่าอีกไม่ช้าก็อาจจะใกล้ถึง plan ลั่นระฆังวิวาห์แล้ว อันดับ สาม น้ำตาลพิจักขณา ไผ่พาทิต คู่รักเสมอต้นเสมอปลายมาเสมอ หลังจากที่นางเอกสาวอย่างน้ำตาลพิจักขณาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยืนยันถึงเรื่องยังไม่คิด plan แต่งงาน เพราะยังอยากทำงานสร้างความมั่นคงในชีวิต จนถึงปีล่าสุดสาวน้ำตาลก็เริ่มเปลี่ยนความคิด เพราะรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน จึงอยากใช้เวลาอย่างมีคุณค่ากับคนที่รัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบกันมาด้วยความเข้าใจ และมีความเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนสมกับเป็นคู่รักมาราธอนที่คบกันมาอย่างยาวนานจริงๆค่ะ อันดับสอง มิ้นท์ชาลิดา ภูผาเตชะณรงค์ คู่รักนักการเผย ไร้แผนวิวาห์ลั่นยังแฮปปี้กับสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ หลายคนคงสงสัยกับคู่นี้ที่คบกันมายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปีได้ ถึงแม้จะเคยเลิกรากันไปช่วงหนึ่ง แต่ก็กลับมา return กันอีกครั้งด้วยความเข้าใจ ซึ่งในตอนนี้ยังไร้ plan แต่งงาน โดยทั้งคู่ให้เหตุผลว่ายังสบายใจกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ ยังไม่ได้คาดหวังถึงอนาคต แต่ถึงจะยังไม่มีฤกษ์วิวาห์เหมือนกับคู่อื่นเขา แต่ความหวานไม่เคยเป็นสองรองใคร ยังควงกันไปเที่ยวที่ต่างประเทศกระชับความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าข่าวดีจะมีมาเมื่อไร ถึงวันนั้นเตรียมเฮกันได้เลย มาถึงอันดับที่หนึ่ง ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา คู่รักดาราต้นแบบที่หลายคนนั้นหวังให้ทั้งคู่จับมือร่วมงานวิวาห์ในเร็ววัน ต้องพูดเลยว่าหลายๆคนคงรอวันนี้กันมาอย่างเนิ่นนาน หลังณเดชน์ คูกิมิยะได้เซอร์ไพรส์นางเอกสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา คุกเข่าขอแต่งงานหวานฉ่ำกันไปที่เมืองชอเรนโตประเทศอิตาลี เมื่อช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีเพื่อนๆดาราร่วมเป็นพยานรักให้กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันอย่างอบอุ่นซึ่งทางหนุ่มณเดชน์ยังได้ออกมาเผยฤกษ์แต่งงานอย่างเป็นทางการว่าจะแต่งกันปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมลุยจัดงานแต่งด้วยกันทั้งหมด สาม งาน เห็นแล้วถึงกับอดที่จะร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ไม่ไหวจริงๆค่ะ